อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้านะครับอยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับผม คลิปนี้ หลังจากที่ หาย <laughs> ห่างเหิน ไม่ได้ถ่ายคลิปมา2วันนะครับผม ก็สวัสดีไปยังท่านผู้ชมนะครับน้องๆนะครับผมพี่ๆท่านผู้ชมในช่อง YouTube บอยเอ็กคาเวเตอร์ให้ด้วยนะครับผม พามารับชมนะครับงานตักดินใส่ดำ6ล้อนะฮะ อยู่ภายในเก๋ง CAT 323 GC New Logo นะฮะ เป็นหินนะฮะหินกราบนะครับผม กราบตักง่ายอยู่นะฮะ ง่ายเป็นบางจุดนะครับบางจุดก็แข็ง จะเป็นหินดำๆนะครับแต่แข็งอยู่นะฮะแข็งเอาเรื่องอยู่ ก็ความรู้สึกนะฮะความรู้สึก Next Gen กับ Cat 320 Next Gen กับ Cat 323 GC ความรู้สึกกำลังนะครับ อันนี้คือ มาตรฐานเครื่องมาตรฐาน แรงม้าของเครื่องนี่พอๆกันนะครับ แต่ว่าอันนี้คือพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวนะฮะคือเวลาเราขับรถแต่ละคันเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า เหมือนคือคนขับอ่ะขับที่ขับนานๆเข้าเนี่ยมันจะความรู้สึกเนี่ยรถแต่ละคันมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ความรู้สึกมันจะ สัมผัสเองได้อัตโนมัตินะฮะ <laughs> อย่างคันนี้นะฮะผมความรู้สึกผมก็ รู้สึกว่ากำลังจะการขุดนะครับ แรงดึงแรงขุดจะน้อยกว่า Next Gen นะครับ อันนี้คือความรู้สึกนะเป็นเพราะว่าปั๊มไม่เหมือนกันหรือเปล่านะฮะแต่ปั๊มไม่เหมือนกันจริงเนี่ย Next Gen กับตัว323เนี่ยปั๊มไม่เหมือนกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในไม่เหมือนกันจริงด้วยหรือเปล่านะฮะแต่ว่าด้านนอกเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะฮะ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปปั๊ม Next Gen กับปั๊ม323 GC ให้ดูนะฮะว่าปั๊มมันแตกต่างกัน มันแรงมันไม่ค่อยแรงกว่ากันคันนี้คือแรงน้อยกว่าเหมือนรู้สึกว่าแรงน้อยแรงขุดแรงดึงเนี่ยแรงกระชากเนี่ยมันจะน้อยกว่า Next Gen หน่อยนึงแต่ว่าไม่มากนะฮะ พอได้อยู่ แต่ว่า Next Gen เนี่ยรู้สึกว่ามันจะแรงกว่านี้นะฮะ อันนี้คือผมตัก ดินกองที่ผิวๆให้มันปรับให้เรียบหน่อยนะฮะถ้าเกิดว่ากดจริงๆแล้วคงจะถ่ายคลิปไม่ได้แล้วฮะสั่น จนจะสั่นจนโทรศัพท์ตกไปเลยนะฮะ อันนี้ผมตัก รอตรงนู้นดูดน้ำนะครับน้ำมันขึ้น ก็เลยรอดูดน้ำให้แห้งก่อน โอ้เอาเรื่องกันนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเพราะว่าล้อ6ล้ออยู่นะฮะเดี๋ยว6ล้อมาก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายใหม่แล้วถ่ายด้านนอกนะครับ อันนี้คือถ่ายในเก๋งแต่ว่าไม่ได้กดแข็งมากนะฮะเดี๋ยวกดแข็งแล้วมันสะท้านมันสั่นกว่านี้นะครับดูไม่ได้เลย ยัง <laughs> ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ในช่วงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ลงคลิปบ่อยเลยนะฮะเดี๋ยว FC จะคิดถึงเดี๋ยวน้องๆเอ้ยพี่บอยเห็นพี่ลงคลิปเลย2 วัน 3 วันแล้ว รอดูคลิปพี่อยู่อ่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ